Honda City 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นรถยนต์ซีดานที่มาพร้อมความทันสมัยและเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบัน รุ่นนี้ยังคงรักษาความโดดเด่นในด้านความคุ้มค่า ความประหยัดน้ำมันและดีไซน์ที่ดูหรูหราทันสมัย ซึ่งเป็นเหตุผลที่ Honda ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในกลุ่มรถยนต์ขนาดกลาง การอัปเดตในปี 2025 ทำให้ Honda City ยิ่งน่าสนใจสำหรับทั้งผู้ที่มองหารถคันแรก และผู้ที่ต้องการอัปเกรดจากรุ่นเก่า ภายนอกของ Honda City 2025 ถูกออกแบบใหม่ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าถูกปรับให้กว้างและดูดุดัน ไฟหน้าเลดแบบใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกหรูหราล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วที่มีดีไซน์แบบใหม่ช่วยเพิ่มความเท่และความมั่นใจในการขับขี่ การปรับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นกันชนหน้าหลังและไฟท้ายเลดทำให้ภาพลักษณ์ของ City ดูหรูและพรีเมียมกว่ารุ่นก่อน เมื่อมองเข้าไปภายในห้องโดยสาร Honda City 2025 มีพื้นที่ที่กว้างขวางและตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto มีช่องเชื่อมต่อ USB หลายตำแหน่งเพื่อความสะดวกสบาย ระบบเสียงคุณภาพสูงให้ประสบการณ์ความบันเทิงที่เต็มอิ่ม เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้ความสบายแม้เดินทางไกล ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังมีความจุมากพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือทริปท่องเที่ยว ทางด้านสมรรถนะ Honda City 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร iVTEC ที่ปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและประหยัด ระบบช่วงล่างได้รับการจูนใหม่เพื่อให้การขับขี่ที่มั่นคงและควบคุมง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเบรก ABS และ EBD เพื่อความปลอดภัยขั้นสูง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda City 2025 มาพร้อม Honda Sensing ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่รวมฟังก์ชันหลายอย่าง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนรถออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยเพื่อให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคันชุดเทคโนโลยีนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง โดยเฉพาะในสภาพถนนที่มีความซับซ้อนหรือเมื่อขับขี่ทางไกล หนึ่งในจุดเด่นของ Honda City 2025 คือความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม ด้วยเทคโนโลยี Earth Dream และการปรับแต่งระบบส่งกำลังรุ่นนี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้อย่างน่าประทับใจ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักและมีค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงต่ำ อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยค่าการปล่อยไอเสียที่ต่ำ สำหรับการขับขี่จริง Honda City 2025 ให้ความรู้สึกที่มั่นคงและควบคุมได้ง่าย พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองได้แม่นยำ ช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีทำให้การเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างราบรื่น การเร่งแซงทำได้มั่นใจแม้เครื่องยนต์จะเป็นขนาด 1.5 ลิตรแต่กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ เสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกลดลงด้วยวัสดุซับเสียงคุณภาพสูง ส่งผลให้บรรยากาศในรถเงียบสงบและสบาย Honda City 2025 ยังให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กน้อย เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำ ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์และระบบกุญแจอัจฉริยะที่เพิ่มความสะดวกสบาย เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ การจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและเข้าถึงได้สะดวก เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเช่น Toyota Vios หรือ Nissan Almera Honda City ยังคงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นด้วยความสมดุลระหว่างราคา สมรรถนะและคุณภาพการประกอบความเชื่อมั่นในแบรนด์ Honda และเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุม ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในระยะยาว สรุปแล้ว Honda City 2025 เป็นรถซีดานที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่มองหารถสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันและผู้ที่ต้องการเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่ทันสมัย ดีไซน์สวยสมรรถนะดีความประหยัดน้ำมันเยี่ยมและเทคโนโลยีครบครันถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ซื้อในปีนี้ หากคุณต้องการชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง AhsansGarageReviews เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับโลกยานยนต์